แม่แล้วคือ
นั่งกิน
รับค่ะ
ทำอะไร
เออความนี้
สี่มือนะไม่สาร
บ่ทันทับเด้
มาบ่ได้
บ่ได้มา
มาบ่ได้ มันบ่หันเพิ่นว่า
บ่หันมันบ่ได้มาบัดนี้
อย่าเนาะ
เจ้ามาแทนแล้วก็แล้ว
โม่เสียจังเสียใช่เสียแค่บนเก่า
โอ้
โม่เสียก่อน
ให้เพิ่นมาอยู่เด้
เออมาอยู่เฮามาตอนบัดนี้ เฮาบ่ได้มา
เอาก่อนแล้วกราบสามเทื่อก่อนเจ้า
อันนี้นะ
เอาไปมา
กราบสามเทื่อ
วางไปหาสามเทื่อ ลงมาแต่แม่นเพิ่นไหน
ลงก็ลงบ่ได้กลับ
กราบสามเทื่อ
ลงจากเขา
อ่ะกราบ
เฮ็ดโลดบ่ต้องทำเออเฮ็ดมาโลด
อิมินาสักกาเรนะ
ตังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
มะยังพันเต
วิสุงวิสุงลักขณาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ
จานเป่า
ติ สรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
โอ้ยท่านหูมันบ่ได้ได้